ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมา แนะนำนะคะการเข้า mycourseville เพื่อเป็น ช่องทางนะที่เราจะติดต่อผ่าน รายวิชาแคลคูลัสหนึ่งนะคะ ก็อันดับที่หนึ่งนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า mycourseville dot com นะจะเห็นหน้าหน้าตา ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นล็อกอินด้วย Facebook นะคะ ซึ่ง เข้ามานะคะนักศึกษาจะยังไม่เจอหน้าเหมือนที่ที่ที่ครูแสดงให้ดูนะ ให้เราไปกดเลือกคำว่า register นะคะ กดปุ่ม register ก่อนนะ แล้วก็ ในเทอมนี้นะคะ ครูให้ course number ก็คือรหัสวิชานะหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองหกพิมพ์ไปนะคะ ส่วน year semester ก็เป็น สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองนะคะ แล้วก็กดปุ่ม search ก็คือให้มันค้นหานะคะ ตามหน้าตานี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราเลือกตัวเลขรหัส รายวิชาอีกหนึ่งครั้งนะคะ Copy ไปก็ได้นะคะแค่ถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็ เอาไปวางนะหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองหกแล้วก็ request นะคะ ซึ่งตัวนี้จะ เป็นการสมัครรายวิชานี้โดยอัตโนมัตินะ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำต่อก็คือไปใส่ชื่อ นามสกุลที่เป็นภาษาไทยก่อน ภาษาอังกฤษ รวมถึงรหัสนักศึกษานะคะ ให้เราเลือกที่ ยู บี ยู ก็คือเลือกมหาวิทยาลัยอุบลนะคะ อยู่ด้านล่างสุดนะ เกือบเกือบล่างสุด แล้วก็ ตัวทั้งหน้าเขาจะเป็น ยู บี ยู นะคะ ให้เราพิมพ์ รหัสนักศึกษาเราทั้งหมด สิบเอ็ด หลักหรืออย่างไรเนี่ยแหละนะ ก็หกห้าอะไรก็ว่าไปนะ ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยกดปุ่ม submit นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะนะเพราะว่าถ้าเรามาเจอหน้าตาที่เราลงทะเบียนเสร็จนะคะ ครูก็จะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องก็คือข้างหน้าชื่อเราจะต้องมี ยู บี ยู นำหน้า แล้วก็หกห้าหนึ่งสามอะไรก็ว่าไป นี่คือรหัสของแต่ละคนเนาะ แต่ถ้าเราได้ ซี บี อย่างเงี้ยแสดงว่า อาจจะต้องไปสมัคร ทำใหม่อีกรอบนะคะ เพราะว่า ครูอยากให้มันไปตรงกันกับชื่อเราแล้วก็รหัสของเรานะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมหรือเข้าเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ สามารถ export ตัวคะแนนออกไปได้ถูกต้องตามรหัสของเรานะคะ โอเคเนาะ ก็อันนี้คือคนที่เข้ามาแล้วนะคะใน mycourseville เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ซึ่งวีคนี้ครูจะให้เราไปรับชมวิดีโอ แล้วก็เตรียมตัวทำ แบบฝึกนะคะ ซึ่งจะเป็นพวก pre-test ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็อยากให้ลองฝึกทำนะคะ เดี๋ยวจะขยายเวลากำหนด ส่งให้ เพราะว่าทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าให้ไปลองฝึกทำ assignment อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันในคลาสนะคะ วันพุธที่จะถึงนะคะะสำหรับการแนะนำการเข้า CourseVille ก็เท่านี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มนะคะ เราได้สร้างกลุ่มในการติดต่อสื่อสารก็จะเป็นชื่อกลุ่มว่า Calculus หนึ่ง Sec สี่ ยู บี ยู แล้วก็ชื่ออาจารย์นะคะ อันนั้นถ้านักศึกษาเข้ามาได้แล้วมาจอยกันเพื่อที่จะ มีเขาเรียกอะไรอะประกาศข่าวสารที่มันอัปเดต อันนี้จะมีแจ้งเตือนเนาะส่วน CourseVille นั้นเอาไว้หนึ่งไว้เช็คชื่อสองเอาไว้ทำพวกกิจกรรมที่เป็น homework เป็นอะไร ก็จะสั่งตรงนี้ แล้วก็ material อะไรครูก็จะพยายามเอาวางไว้ที่ mycourseville นะคะ เพราะนั้นมันก็เลยมีกลุ่ม Facebook ไว้สำหรับแจ้งเตือนนะคะ ให้หรือว่ามีข้อคำถามนะคะะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ เจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ